แต่อึ้งไม่กล้าทัก
เลยใช่ทุกคนเลย
จริง วันนี้ไปเอ็มควอเทียมาใช่ไหม
ไม่ได้ไปนะ
เจอตรงทางเข้าเรามัวแต่อึ้งไม่กล้าทักแล้วไม่ได้ไปนะเราอยู่แต่อะไรนะบิ๊กซีหน้าปากซอย
ใช่
มึงกูไม่กล้าหันด้านนี้เลยปกติกูชอบหันด้านซ้ายตลอด
มึงก็มาจากด้านนู้นดิ แปลกๆว่ะหน้ากูแปลกไปเลย
หน้ากูได้อยู่เพราะกูหล่อทุกมุม
โอเคเดี๋ยวกูจะนั่งฝั่งนี้
แปลกกว่าเดิมอีก
คนบ้าอะไร
มึงแปลกแปลกกว่าเดิมมากๆอ่ะ
หันหน้าเข้าโซฟา
ถามจริงก็ตอบจริงๆครับ
ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่ได้ไป รูปตัดต่อหรือเปล่า
อืม
ที่ลงทวิตเตอร์คือน่าจะเป็นรูปตัดต่อ
ใช่ที่ลงทวิตเตอร์ไม่มีรูปบูมเลย ใจร้ายมาก
ไม่มีรูปบูมเพราะอะไรมีแต่เรากู
เพราะบูมไม่ถ่าย น่าสงสาร
แต่คนถ่ายสวยมากเลยนะนี่เราแอบไปดูแล้ว
จริง
รูปถ่ายสวยมากมากๆจริงแต่ว่า ตอนแรกเราอยากลงไอจีแต่ว่าเราคิดว่าถ้าเราลงคนหนึ่งอ่ะเราไม่ได้ลงคนอื่นอ่ะมันก็จะดูแบบ แอบลำเอียงไงเราก็เลยไม่ลงสักคนเลย
ไว้โอกาสหน้า ไว้โอกาสหน้าอย่าลืมถ่ายบูมเลยนะครับ
มีจริงคืออะไรครับพี่อาร์ม ทำไมพี่บูมหน้าเหี้ยจังคะ
อันนี้เขาพิมพ์เหรอ
กูด่ามึง จะตอบ คลิปวันที่19กี่นาที เกือบ
เฮ้ยมึงกูไม่มีฟิลเตอร์เลย <laughs> ช่วยกูด้วย
จริงเหรอ คลิปวันที่19เกือบชั่วโมงครับ ประมาณ50นาทีได้ เฮ้ย มึงไม่เตือนกูเลยอ่ะ
กูไม่รู้ตัวเหมือนกัน
เวลากูกึ่มแล้วกูแบบ หลุดไปหมด
มึงกินแค่นม
คนกินแค่นมมันจะไปกึ่มได้ยังไงวะ อ๋อมันก็แค่ไม่เราเล่นนะครับคลิปวันที่19มีแค่12นาทีครับ
12 นาทีคือดำไป10 นาที
ใช่เดาเอ้ยเราเล่นคลิปที่เราปะเนี่ย ตาเยอะมาก
อยากปิดตาตัวเองทำไม
พี่จีตรงหัวบนสุดเกี่ยวหรือเจาะถ้าเจาะนี้เจ็บไหมเกี่ยวครับอันนี้ใช่ไหมเกี่ยว
เดี๋ยวลองดึงให้ดูก็ได้ครับ
ไอสัตว์
<laughs> ขี้โป๊ะ
จะถามก็ได้ไหมขอร้องเราไม่มีสมาธิในการตอบความแบบ ไอ้นี่ขนาดนั้น ใช่ไหมกินขนมสมองได้ไง
อืมแก้วน่ารักขนาดนี้นมดิ
ลมแรงเหมือนกันเนาะ เราเอ้ยเอาจริงเลยเราสามารถกิน
เรากินนมมันจะเป็นอะไร
อ๋อ ไม่เป็นไรเนาะ
อืม
ก็แค่นม อยากให้พี่จีไป cast บทซีรีส์มากไม่ไปครับ
ซีรีส์ต้องมาแคจีนะครับ
อุ้ยโหดมากมึงเป็นใครก่อน ไม่ไปไม่ไปไม่ไปจีรู้สึกว่าจียังไม่ พร้อมแล้วกัน กินได้มันไม่เห็นแม่มึงหยิบขวดมาดิ
แก้วกูไม่มีพิรุธอุ้ยมีปากกูอยู่ในแก้ว
<laughs> นมยี่ห้ออะไร อ่านไม่ออกครับเป็นภาษาญี่ปุ่น
อือหือ
อ่านยากเชียวนมยี่ห้อนี้ รู้แต่จำนวนเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ครับนมแท้16%ครับ
16% นมได้16%
นมวัว16%เล่นเกมจับโปะ
ฝนตกเลยฝนตกเหรอคะ ได้เหมือนใน ตก อันนี้พิมพ์ภาษาไทยหรือเปล่า พี่บุมตาเยิ้มพี่บุมหน้าเหี้ยครับไม่ได้ตาเยิ้ม
ขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> เขาชมกูแน่ๆเมื่อกี้
วันนี้ได้เจอพี่ วันนี้ได้เจอเราดีใจมากๆกินข้าวเยอะๆหน่อยนะ ผอมมากเซฟอยากกินหมดแล้วใช่ไหมไม่มีตังค์ซื้อข้าว
มันมีรูปหนึ่งที่กูยืนข้างมึงอะ
แล้วมึงหน้าใหญ่เหรอ
ไม่ใช่
เจสัน
ไม่ตัวกูเหลืองเลยกู
จริงเหรอ
ดีซ่าน
เหี้ยแต่หน้าเทา ไม่ได้ป่ะ
เป็นตัวอะไรไปแล้วก็ไม่รู้
ไม่มีรูปหนึ่งจะแบบ รูปจีแย่มากอะแย่แย่สุด แต่ก็ เข้าใจมัน
แต่มีอันหนึ่งดีมากครับที่เป็นคลิป
โอ้มันมีคลิป
อันนี้ต้องชมเลย
มีคนถ่ายคลิปคลิปหนึ่งแล้วแบบจีดูคลิปนั้นวัน16 รอบ
กูดู 17
ดีมาก จิอ๋อเหรอขิงทำไมก่อน
อืม
ใส่สร้อยอะไรเหรอครับอันนี้ใช่ไหม อันนี้สร้อยเป็นของขวัญวันเกิดครับน้องให้มาเป็นของ ไม่พูดดีกว่า
อืม
เดี๋ยวมันดูนี่เนอะ เป็นของวันเกิดครับมีน้องให้มาเป็นสร้อยจีแล้วแหละแต่ว่าจี เอาไว้ข้างหลัง อันนี้นี่ เลิกจับหน้าสิวขึ้นใช่ไหมเพราะจับหน้าใช่ปะ
โอเค
แต่มันก็เม็ดเดียวไม่เป็นไรหรอก
เขาบอกกูแล้ว
พี่รู้จักคุณวุฒิโฟนล็อกด้วยหรอรู้จักครับเป็นพี่ที่รู้จักกันครับอุ้ย5 ปีเล่า เป็นพี่น้องกันครับ รู้จักกันมา 4-5 ปีแล้วครับ พี่บูมคือน่ารักทั้งหล่อ คืออะไรเขาบอกว่ามึง
คือเขาเหมือนแบบอยากชมทีเดียวให้มันจบๆไปให้สุด
ให้มันจบไปในแบบเมนเดียวโอเคผมแบบได้ ตาแดงๆจะไว้ใจได้กะตาไม่แดงเลยนะ
ๆอืม
แต่ตาลืมไม่ขึ้นแล้ว พี่จีมีแผนจะทำสีผมไหม
ทำตา คนเดิม
เรานะถามทุกไลฟ์เลยนะ
อืม
มีครับปลายปี
คนเดิมปะเนี่ย
สีขาว
ใช่เหรอ
เอาผมขึ้นที่ไหนพี่จีเราจะบอกเรา เหนื่อย ถ้าผมขึ้นแล้วมันเอาลงยากไง ไม่ได้เป่า ที่บูมแบลกลุ่มจริงๆนะ
ไม่
ทำไมวะ
เมื่อกี้ไม่ใช่ผมเลย ที่แวบเข้ามา เห็นแล้วลงเนี่ย
เหี้ยไม่ได้ ไอ้สัตว์
แง
เงี้ย ไม่เมา ป้าเหรอจะเมาจะมาไลฟ์ได้ไง อะไรมึงอย่าพิมพ์อะไร
ไปจีกูแล้วปักหมุด
เฮ้ยถูกปะ
อืม
มีอะไรต่อปะ
มองไม่รู้เหมือนกัน
ถูกปะ
ถูกแล้วนะ แล้วปักหมุดเป็นเหรอ
เป็นดิ
เฮ้ย เรียนรู้ว่ะ เมยมึงต้องเอาอันนี้ขึ้นเดี๋ยวมันเบลอร์
ทุกคนครับที่เรามาไลฟ์เอาจริงนะเหตุผลหลักอะ เราไม่มีอะไรทำเว้ย
จริง
จริงที่ไลฟ์ทุกวันนี้คือ มันว่างอะแล้วมันแบบทำอะไรดีนะแล้วกดเข้า IG แล้วก็สไลด์สไลด์สไลด์มาใน story แล้วก็เอ๊ะ ถ่ายทอดสด
อยู่อยู่อยู่
น่าสนใจ
อยู่อยู่ตัวเองก็ไลฟ์สดเฉย
ก็เลย ใช่ก็เลยกดไลฟ์แค่นั้นแหละครับไม่มีเหตุผลอะไรเหมือนกันไลฟ์เลยครับแค่ว่างแล้วก็ สนุกดีแล้วก็
อุ๊ย
รู้สึกว่าการได้คุยกับทุกคนมันแก้เหงาดีครับ ไปนอนนอนดึกสิวขึ้นนะไม่ทันแล้วครับขึ้นเม็ดเบ้อเร่อเลยฮะ1เม็ดใหญ่ท้วนๆฮะ
อุ้ยหน้าใสเวอร์
โอ้มึงดูเม็ดกูก่อน อะไรก่อนอันเนี้ย โอ้ ไม่ชินเลยว่ะมีสิวเม็ดเบ้อเร่อ
พี่จีสูงเท่าไหร่คะ
190ครับ
เฮ้ยไม่ปั่นเขาหน่อยเหรอ
ไม่ผ่าน
เหรอ
คนเชื่อเยอะเว้ยว่า
วันนั้นกูตอบไป2.50
กู
เมตรใช่มั้ง
จริงเหรอเอ้ยกูฟังอยู่ เฮ้ย
ฟังอยู่เหรอ อ่าไม่ใช่ไม่เป็นไร
อ๋อ
วันนั้นมึงดูของไอ้ต้าไง
โอเค เราสอบเสร็จแล้วดีใจกับเราหน่อยดีใจด้วย
เล่
ฮาลาฮาลา ทำไมยังไม่นอน ยังไม่อ้วกครับ
อ๋อวันนี้กินนมไปเยอะมาก
กินข้าวไปเยอะแล้วแบบมันยังไม่อ้วกมันก็เลยยังไม่นอน
อ๋อ ใช่กินปิ้งย่างหนักมาก
ใช่เราอ้วกก่อนถ้าอ้วกแล้วเดี๋ยวนอน จีนะคะจีซอง
จีซองคือใคร
จีซอง NCT Dream ไง
อ่ะ คือใครอ่ะ
น้องที่อายุเพิ่ง20 ปีเนี่ย ตัดผมวันไหน
NCT Dream นี่มันคืออะไรอ่ะ
สักพักครับ NCT Dream ก็คือ NCT Dream ไง
แล้วแจมินนี่คืออยู่ไหน
แจมินก็อยู่ NCT Dream
แล้ว NCT ที่เราดูนั่นคืออะไร
อันนั้น127
แล้วมันมี อีกอย่างอื่นอีกไหม
มันมี Dream มันมี127มันมี NCT ใช่มี WayV มีอูเยอะ แต่คนเดียวกันหมดเลยนะ
เอา
<laughs> ใช่มันวิ่งวนไปเรื่อยๆ
วิ่งวนเหรอ
ปิดไลฟ์ไหมเราหลุดเยอะนะเออกูกลัวเหมือนกัน
อือฮึ
ตอนนี้กูรู้สึกว่ากูพูดไม่คิดแล้วอะ
ไม่มีอะไรเลยก็เราพูดเรื่อง NCT
ก็อย่าถามกันเยอะแล้วกันครับเพราะเดี๋ยวหลุด จริง อย่าถามเยอะ จีซองเพิ่ง18แล้วจีซอง20ปีนี้ไม่ใช่หรอใครบอกจีว่าจีซอง20ปีนี้
โอ้ยข่าวมั่วข่าวมั่ว
เหมือนเมาบ้า ยังไม่ได้กินแอลกอฮอล์เลยจะเมาได้ยังไง รู้สึกตกตอนแรกนะครับพูดเล่น
เขาบอกว่าบูมหน้าคล้ายแจมินแจมินคล้ายบูมครับโอ้โห
โอ้โหโอ้แรงไม่ไหวโอ้ยมึงด่าเจมุนเนี่ยโอ้ย
อุ้ยแรงมากเวอร์ แรงมากเวอร์ แรงมากเวอร์เออแจมุนอะไรใครแจมุนมึงอะบุรี
มึงด่าเจมินน่ะ
ทานโทษ
จริง
ทานโทษครับ
พูดจริงนะตอนนี้เขามีใครถามมาถามอะไรก็คือ หลุดหมดเพราะว่าอะไร เพราะว่า นมมันแรง
คนนี้เขาบอกว่าตลก
16% ย้ำทำไมเดี๋ยวฟาดเลยนะ เสื้อคู่ไหมการที่เราใส่เสื้อสีดำมันถือเป็นเสื้อคู่นั่นแหละครับ
อือหือ
เพราะว่าตู้เรามันมีแต่สีดำกับสีขาวอะ แพ้ ไปนอนนะ หลุดมาก
หลุดมาก
ไม่ได้เมา
เมาเมาจะไลฟ์ได้ไง
ใช่ไหมพอจะอะไรได้ยังไง
อืม
อันนี้เขาเรียกว่าอาการง่วงนอนครับไม่งั้นจะตาจะเนี่ยคือตาง่วงนอนคือตอนนี้มัน 1:30แล้วแล้วเราง่วงนอนกันมากแต่ว่าเราคิดถึงทุกคนครับ เราก็เลยยังไม่นอนเลยมาไลฟ์ก่อน ใช่ปะ
โอ้โห ไลฟ์มาประมาณครึ่งชั่วโมงฟิลเตอร์มึงโดนหน้ากู
<laughs> ตาเยอะเหมือนกันนะเราอะ ง่วงแหละ
อืม
จริง
วันนี้นอนน้อย เฮ้ยนอนเยอะเปล่าวะ
นอนจะเหรอแต่ว่า
โมเมนต์โมเมนต์อะไรกันอ่ะ ฮะพวกลือ
รู้สึก ยังไง กับแท็กมาร์คเซฟรู้สึกไม่ชอบ
อืม ไม่ชอบ
เฮ้ย
หมายถึงว่าไม่ชอบต้าแหละน่าจะใช่ไม่ชอบต้า
ไม่ชอบต้าใช่หมายถึงไม่ชอบต้า ไม่กล้าเลยนะจริง อีกนิดนึงกูจะลงเฮ้ยแม่งกดเราหายจริงด้วยอย่างเงี้ย
จริง ฟิลเตอร์หายไปจากหน้ากูเลย
นมสีอะไรนมสีขาว
ใช่ครับ มีสีชมพูด้วยรสสตรอเบอรี่นมเปรี้ยว
เลยครับ โอ้ ใช่แต่ว่าเป็นแบบแต่ว่าเขามีศัพท์เรียกว่าโรเซ่
อ๋อแบ็คพิงแบ็คพิง
ใช่อ่ะพิงใช่
โหเหมือนตามเช็ดให้มึง
<laughs> ไปแล้วมึงจริงไปกินเถอะ กูไม่สามารถตอบคำถามต่อได้แล้ว ง่วงง่วงง่วงสวัสดีครับ